โอ้โหโอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ดอยเซอร์ Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะครับ
Sing, sing.
จะบ้าเหรอ NEWLEGEND เฮ้ย
Sing, sing.
นี่มี skin ปืนอัปเดตมาใหม่นะครับ เป็นของ
A K forty-seven.
อ่าแล้วก็จะสุ่ม skin ปืนนี้ให้ได้ในราคาที่ถูกที่สุดนะครับ ไปเกลือกันเลย พึบ เกลือมาแล้วครับหนึ่งอัน เกลืออีกแล้ว เกลือนะครับ เฮ้ยไม่เกลือ นี่ต้องมาแล้วล่ะ ต้องมาแล้วล่ะ โอ้โห สุดยอดแห่งความเกลือ อ้าว มันจุดติดกัน โอ้โห ชิบหายแล้ว เปิดก็เนี่ยนะครับ เปิดสองอันแล้วก็รี เพราะมันมีแค่สองอันในหนึ่งกระดาน ฮึบ
Sing, sing.
เศษเกินมาหนึ่งอันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ฮึบ ชิง สรุปนะครับ ผมโดนไป สามพันสองร้อยสี่สิบ เพชรนะครับ ก็ไม่ได้เกินงบนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ